ผ่านมาเยอะ เนวินเคลื่อนไหวบุรีรัมย์ทำศึกไทยลีก ย้ำไม่สนเรื่องนอกสนาม ย้ำไม่สนเรื่องนอกสนาม คาดปมชูวิทย์ เนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกมาโพสต์ก่อนเกมไทยลีก ปล่อยประโยคเด็ดสมาธิอยู่ในสนาม หลังเจอดราม่าตะโกนชื่อชูวิทย์ ความเคลื่อนไหวในเกมไทยลีก 2022-2023 เกมที่หนองบัวพิชญ FC เปิดบ้านแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0-1 ทางด้านเนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ออกมาโพสต์ก่อนเกมนี้ ผ่านทางเพจลุงเนวิน โดยแฟนบอลต่างโฟกัสไปที่ประโยคที่ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผ่านประสบการณ์แบบนี้มาหลายครั้ง เรานิ่งพอที่จะไม่โต้ตอบนอกสนามแข่งขัน สมาธิของเราอยู่ในสนามแข่งขัน เขาดาว 3 2 1 ทุกก้าวที่เราเดินไปข้างหน้า คือการนับถอยหลัง ที่เราจะขึ้นไปยืนบนบัลลังก์แชมป์ไทยลีกไปเยือนหนองบัวพิชยะ เป็นอีกเกมที่ไม่ง่าย และต้องไม่ประมาท เจ้าบ้านอย่างหนองบัว ส่งสัญญาณเตือนเราด้วยผลการแข่งขันนัดที่แล้วของพวกเขาว่า ถ้าเราจะเอา3แต้มออกจากสนามได้ เราต้องมีความผิดพลาดน้อยที่สุด และต้องใช้โอกาสทุกวินาทีในสนามอย่างคุ้มค่าที่สุด ยิ่งเราเข้าใกล้เป้าหมาย เสียงวิจารณ์และแรงกดดัน ก็ดูจะแซงคำชื่นชมและเสียงปรบมือ
ชม
แต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดผ่านประสบการณ์แบบนี้มาหลายครั้ง เรานิ่งพอที่จะไม่โต้ตอบนอกสนามแข่งขัน สมาธิของเราอยู่ในสนามแข่งขัน จบ 90 นาที คือจบเกม ผลการแข่งขันและแต้มบนตารางคะแนน คือบทพิสูจน์ว่า เราทำงานกันจริงจัง เพื่อตอบแทนแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ดีเพียงใดกำลังใจและการสนับสนุนของแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ลดแรงกดดันให้กับผู้เล่นของเราเสียงเชียร์และเสียงปรบมือเป็นแรงกระตุ้น
จะ และ เสียง จะเป็น
เป็นเสียงปลุกเร้าให้ผู้เล่นของเราเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ
เรา
และรับรู้ได้ว่าบนเส้นทางการต่อสู้ไปสู่การสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของฟุตบอลไทย 3 แชมป์ไร้พ่ายแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคอยสนับสนุนและร่วมกันสู้อยู่เคียงข้างกันตลอดเวลา
มี และ
เพื่อตอบแทนและความสุขของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เราจะทำให้ได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ทุกก้าวที่ทีมของเราเดินไปข้างหน้า เราจะมาร่วมกันนับถอยหลัง ไปสู่การเป็นแชมป์ไทยลีก สมัยที่ 8 แชมป์ FA คัพและแชมป์ลีกคัพบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 3-2-1 สู้สู่แชมป์ ทั้งนี้นายชูวิทย์กับนายเนวินกำลังมีประเด็นดราม่าทางการเมือง ซึ่งก่อนหน้านั้นแฟนบอลลำพูนยังได้ตะโกนชื่อชูวิทย์ในรังเหย้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแล้ว บุรีรัมย์โพสต์เดือดจังหวะอดิศรเตะหน้าดูมูย่าแค่เหลือง
จัง
คนใช้หัวเล่นบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดือดไม่พอใจจังหวะที่อดิศรพรหมรักเตะไปโดนใบหน้าของลอนซาน่าดุมบูยาแต่ได้รับแค่ใบเหลืองพร้อมชี้จังหวะนี้ควรใช้หัวเล่นบอล ความเคลื่อนไหวหลังเกมในศึกไทยลีก เกมที่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะพญาไก่ชนหนองบัวพิชญ FC 1-0 โดยหลังเกม ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีการโพสต์ลงบนสตอรี่อินสตาแกรมกับเหตุการณ์ในจังหวะที่อดิศรพรหมรักกองหลังหนองบัวพิชญ
ได้
FC ที่เข้ามาสกัดบอลแต่เตะไปโดนใบหน้าของลอนซาน่าดุมบูยากองหน้าของทีมสำหรับจังหวะดังกล่าวอดิศรพรหมรักโดนแค่ใบเหลืองก่อนที่ต่อมาทางด้านศิวกรภูอุดมผู้ตัดสินที่ในเกมนี้ให้สัญญาณต้องเช็ค VAR ก่อนจะไม่เปลี่ยนคำตัดสินจากใบเหลืองเป็นใบแดงทำให้หลังจบเกมทางด้านปราสาทสายฟ้าค่อนข้างไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้อดิศรพรหมรักจะไม่ตั้งใจแต่ก็ไม่ควรใช้เท้าเล่น ทั้งนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโพสต์คลิปวิดีโอลงในสตอรี่และมีแคปชั่นว่ากรรมการอีลิทบอกว่ามันลื่นจังหวะนี้ควรใช้หัวเล่นบอลมากกว่าเท้ามั้ง
เด
สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโปรแกรมนัดต่อไปจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม เวลา 18:30 น.